สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิพาพี่น้อง มาเห็ดหวานมาอื้อเนาะ อันนี้เฮากะสิพานกาบมันออกแล้วพายเป็นเสียงเสียงแล้วก็พานกาบมันออกแล้วเฮายังสิเอาไปล่างเลยกะเอามาปาดเป็นอีกน้อยๆอีกพี่น้อง ยังมีแต่ขี้ดิน ไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็ลงไปล่างเนาะพี่น้อง ยกตก ตัวนี้ก็ซอยแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินหวานนำกัน ซอยแล้วเราก็สิเอาไปต้มเนาะพี่น้องจะหน่อย เราซอยแล้วก่อน หลังจากที่มันสุกแล้วเราก็ สิเตรียมเครื่องไว้เนาะพี่น้องกะทิแล้วก็น้ำตาลแล้วใส่เกลือนิดนึง ฮ่าฮ่าอร่อยไหมอร่อยไม่รู้ เครื่องเคียงเขาก็มีสนิทแหละพี่น้อง เผื่อซอยแล้วนะพี่น้อง คนบางคนก็บ่ซอยเขาเลย
บ่แล้วคนบางคนก็ถ่ากินเนาะพี่น้อง
มันบักใหญ่อันน้อยๆดีกว่า
อ้าวมันจังสดเข้าบัดหนึ่งเต็มคำเลย
รีบอกอ้าว
เมนูของหวานของสาวปานเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเป็นตากล้องให้สาวปานคือเก่าพี่น้อง สาวปานขาดความหวาน
โกย
ผู้ชายส่งขาดบ่มีเงินซื้อ
อ้าว ของแพง ดีไซน์ออกใหม่ขาดไปแล้วกายหัวเข่าไปเรียบร้อยนั่งไปนั่งมามันก็ขาด ไปทอดกินแซ่บ เกือบเต็มหม้อเนาะพี่น้องมันโอ้ บอกโอ้ได้กินหวาน อันนี้ก็คือเฮาหั่นไว้แล้วเป็นทีห้อยเนาะพี่น้องไปต้มเลยเนาะเฮาเทน้ำซะก่อนพี่น้องจะไปต้ม พอแล้ว พอ อันนี้ก็จะเป็นเมนูถั่วนะพี่น้องแต่มันน้อยเดียวก็ใส่ลงกันไปเลย ได้กินอยู่สองคำ ใช้แล้วเกลือ พอแล้ว ข้างไผ่พี่น้องมัน โอ้นักเติบได้ดิ ไผ่ก็ไม่มีเลย ลุกไวๆนะ หิวข้าว อีกแล้วรอบที่สอง
กำลังเดือดระบึ้มเลยพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นค้างหม้อไว้แล้วเจ้าโตเพิ่นก็รับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิเอาไม้มาแหย่ดังเพิ่น พอดีนางอารมณ์เสียพี่น้องมาแกล้งสาวปานก่อน <laughs> ฮึดฮึดฮึดยังบ่ตื่นพี่น้องวิทย์ไปทางนั้นแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ยุยยุยยุย ยุยยุย ยังบ่ตื่น เอาใหม่ ยุย <laughs> มึนตา อารมณ์นางเสียเลย
ตอนนี้ก็ขั่วน้ำตาลพี่น้องคุณแม่เป็นคนลงมือ กลัวลูกสาวทำไม่อร่อย
โอ้ยทำไมมือคน
สอบหลายก็ใส่หลายนะคะทุกคน พอแล้วบ่พอบ่คิวได้เบะ
ใช้บ่วงกู
คิวแล้วทางนี้ทางนี้ใหม่ไปเลย พ่อชีตักน้ำให้เจ้าบัดนี้ เฮาก็ใส่น้ำพี่น้อง โอ้ my god โกโกวามาแล้ว แม่มันคือแข็ง
ถึกน้ำก็แข็งแล้ววะ
เออ นี่โกโกวาพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ตรงไหน มันคือบูเปื่อยสะ
มันเป็นป่วย มันเปื่อย
นี่ มาเด้อพี่น้องกินหวานนำกัน นี่กำลังต้มน้ำตาลให้มันเปื่อยอยู่นะครับพี่น้อง
อ่ะจก
ปรุงลงหั่นแหละ ตอนนี้กำลังแกะกะทิโซโซหน่อยสิ ไม่มีตังค์ ซื้อเอาก็ต้องน้อยพอ ของเงิน50เลยนะทุกคน ติดอีกแล้วเบ้
จะมาติดอีก
จวกนมข้นลงไปแล้ว พอแหละ
ยังสั่นก่อน มันเกิม สั่นนี่ก่อน มันอึดก็เลยสั่นเอา นมสดบ่อนบ่แม่นเนาะ
กะทิ ตอนนี้เฮากะสิเทกะทิกับน้ำตาลลงเลยเด้อพี่น้อง พูนนะ
โอ้เฮ้ย หลายหนึ่งเนาะ บ่พอ
ไม่อร่อยเลยบ่
อร่อยคือเก่า
ชิมชิม
มันเบิด ต้มจนเปื่อย
ชิมหน่อยไหม
นกกินข้าว บ่แซ่บ
เป็นหยังจังบ่แซ่บ
มันบ่พอน้ำตาล บ่พอกะทิ เอาเฮ็ดจะลอยอยู่
เนาะ
บ่หวาน
มาเด้อพี่น้องกินต้มหวานมาอื้อนำกันเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แซ่บอยู่
<laughs> แซ่บอยู่บ่พอกะทิ เอามา อันนี้เอากินบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อไปละพี่น้องสบายดีเบื้องหนึ่งค่าถือถ้วยยังอยู่พี่น้อง